คลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายถึงผลิตภัณฑ์ของ Medileen นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Medileen เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีอยู่สี่ตัว แล้วก็กำลังจะมีตัวที่ห้าออกมาแล้วนะคะ นั่นก็คือแป้ง แต่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใกล้ๆถึงเนี่ยจะมาอัดคลิปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ใช้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่สิวนะคะ คือยุงกัดค่ะ ก็คือจะเนียนมากๆเลยนะคะ รูขุมขนเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะคะ ก็มาถึงตัวแรกนะคะ ขออธิบายให้ฟังก่อนคือ S Factor ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ คือตัวที่ขายดีที่สุด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต่อให้ผิวเนี่ยเสียก็ต้องใช้ ต่อให้ผิวดีอยู่แล้วก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็หนึ่งเดียวในไทยเลยนะคะ ที่สามารถบำรุงเซลล์ต้นกำเนิดได้ เซลล์ต้นกำเนิดคืออะไร คือสเต็มเซลล์นั่นแหละค่ะ คือผลวิจัยเนี่ยอย่างสเต็มเซลล์ทั่วไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีผลวิจัยรับรองชัดเจนว่าให้ผลดีต่อผิวในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าไม่ใช่การฉีด fresh cell เข้าไปในร่างกายนะคะ สเต็มเซลล์สดไม่มีจริงนะคะเอ่อหลายๆคนถามเข้ามาว่าแล้วสเต็มเซลล์สดใช้แล้วดีกว่าไหม คือต้องบอกว่าสเต็มเซลล์สดเนี่ยไม่มีจริง เพราะว่าสเต็มเซลล์สดนะ สเต็มเซลล์อ่ะไม่สามารถอยู่กับกับข้างนอกได้นานนะคะ คือเขาออกมาเนี่ยไม่เกินห้าชั่วโมงเขาก็จะเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถอยู่ในรูปแบบครีมได้ อันนี้ก็ไม่ใช่สเต็มเซลล์สดนะคะ คือ Growth Factor ค่ะ Growth Factor เป็นอะไร Growth Factor เป็นอาหารที่สำคัญสำหรับสเต็มเซลล์อีกทีหนึ่งนะคะ คือสเต็มเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยทุกวันนี้อยู่ได้เพราะว่า มีผลวิจัยว่าอยู่ได้เพราะว่า ทาน Growth Factor เป็นอาหารนะคะ ถ้าเกิด Growth Factor ไม่พอเนี่ยก็จะทำให้สเต็มเซลล์ค่อยๆตาย แล้วเราก็จะเริ่มมีปัญหาผิวเหี่ยวย่น ไม่เต่งตึง เป็นโรคนู้นเข่าเสื่อมหรืออะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้มาจากสเต็มเซลล์ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดตัวนี้นะคะ ก็คือสกัดได้จากมนุษย์ด้วยกันนะคะ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ฟังแล้วจะดูแบบเออน่ากลัวหรือเปล่า สเต็มเซลล์สกัดได้จากมนุษย์ คือไม่ใช่มนุษย์ที่ตายนะคะ เพราะว่าถ้าตายปุ๊บเนี่ยก็คือสเต็มเซลล์ทั้งร่างเราต้องตายไปพร้อมกับเราเลยนะคะ อันนี้คือสกัดได้จากสเต็มเซลล์ของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือเด็กนั่นเองนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ย เด็กแรกเกิดเนี่ยเขาก็จะมีอายุครรภ์แบบแค่ประมาณเก้าเดือน แล้วก็ออกมาก็คือประมาณเก้าเดือนใช่ไหมคะ ก็ยังแบบถือว่าเป็นเซลล์ที่ดีอยู่ เขาก็จะดึงไขกระดูกสันหลังของเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็เลือดออกมา แล้วก็มาเพาะเลี้ยงให้มันไข growth factor มา แล้วก็สกัดเป็นเซรั่ม ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องทุกอย่างบนใบหน้านะคะ เป็นการปรับสมดุลทุกอย่างนะคะ คือบางคนเนี่ยบอกใช้ไป สองสาม วันหน้าดีขึ้นแล้วอันตรายไหม ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าทั้งขวดเราเนี่ยมี growth factor เข้มข้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบ ชนิดที่ผ่านงานวิจัยเท่านั้นนะคะ ที่เราใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยถือว่ามีน้อยมาก เพราะว่าเราใส่เฉพาะที่ให้ที่ผ่านงานวิจัยว่าให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ ตัวที่ประเด็นที่สองคือหนึ่งขวดเนี่ยเราใช้ growth factor ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเป็นส่วนผสมจากร้อยเนี่ยเราใช้ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เราใช้ liposomal นะคะ ซึ่งเป็นตัวนำพาให้ growth factor เข้าไปแตกตัวผ่านชั้นน้ำมัน เพราะว่าปกติแล้วครีมที่บอกว่าเข้าได้ถึงชั้นอิลาสตินเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มี Liposomal เนี่ยจะไม่สามารถนำพาเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ากว่าจะผ่านชั้นน้ำมันไปส่วนใหญ่จะแตกตัวหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะลงไปลึกจริงๆ ก็เลยจะรู้สึกว่าผิวดีขึ้นไวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับเม็ดสีผิวที่ผิดปกติได้คือรอยดำรอยแดงแล้วก็แบบผิวหมองคล้ำได้นะคะ แต่ว่าไม่ขาวเกินผิวต้นกำเนิดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มี whitening ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือไม่มีส่วนผสมอื่น คือถ้าผิวคุณดีได้เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าร่างกายคุณเนี่ยซ่อมตัวเองโดยการอ่าโดยการที่สเต็มเซลล์เนี่ยได้ทำ growth factor ไปแล้วก็ฟื้นตัวซ่อมแซมได้เองก็คือถือว่าไม่ถือว่าแทบจะไม่มีสารเคมีเลย สารเคมีก็ก็คือ liposomal ซึ่ง liposomal เนี่ยก็สกัดได้จากไขมันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แทบ ก็เหมือนไม่มีไม่มีเคมีเลยอะค่ะ ตัวนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็ในอเมริกาเนี่ยจะอยู่ตามโรงพยาบาลผิวหนังเลยนะคะ แม้แต่ดาราฮอลลีวูดเนี่ยเขาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ